สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง DoubleW Channel เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
Marrakesh Hua Hin Resort แอนด์สปาครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่โรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะดู โรงแรมที่นี่นะคะ ก็ติดทะเลแบบนี้เลยนะคะ สามารถลงมาเล่นที่ชายทะเลได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันใช่ไหมคะว่าห้องพักที่มาราเกชจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ถึงห้องพักเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ข้างในคือใหญ่มากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาแบ่งโซนกันยังไงบ้าง โซนแรกเลยเข้ามาถึงก็จะเป็นอ่างล้างมือล้างหน้าค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วน เป็นโซนแห้งกับโซนเปียก การตกแต่งของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินเหมือนเราอยู่ในสระว่ายน้ำตลอดเวลาเลย มาดูในส่วนของห้องนอนกันบ้างค่ะ ห้องนอนคือใหญ่มากๆเลยนะคะ เตียงนุ่มนอนสบายมากๆ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นไฮไลท์ของห้องนี้เลย นี่ก็คือบริเวณข้างนอกระเบียงนะคะ ก็จะมีเตียงนั่งชิลแบบนี้เลย แล้วก็นี่เลยค่ะ อ่างจากุซี่คือใหญ่มากนะคะ เราสามารถเข้าไปนั่งได้สองคนที่ยังเหลือเลยค่ะ ห้องที่เราจองในครั้งนี้นะคะ ก็คือห้อง Junior Suite ค่ะ ไปค่ะ เราไปดูสระว่ายน้ำกันต่อเลยโรงแรม Marrakesh Hua Hin นะคะ ติดริมทะเลแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถมานั่งชิลริมทะเลแบบนี้ได้เลยค่ะ ถ้าไม่กลัวร้อนและในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ทางโรงแรมก็จะแบ่งการทานอาหารเช้าเป็นรอบๆ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในห้องอาหารกันค่ะเราสองคนนะคะก็ถือว่ามาหัวหินเนี่ยบ่อยมากๆ
โรงแรม Marrakesh Hua Hin Resort แอนด์สปาก็เป็นอีกหนึ่งโรงแรมค่ะที่เราอยากมา
ถ้าใครอยากดูภาพเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook DoubleW Around the World และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง DoubleW Channel ด้วยนะคะ ครั้งหน้าเราจะไปรีวิวที่พักที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย